มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเสียตังค์ simulator อีกแล้วนะครับคุณผู้ชม อีกแล้ว แม่เสียกันได้ทุกคลิปนะครับ อ่ะโอเคและในวันนี้เราก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า นี่เลยนะครับคุณผู้ชม soda simulator คือตามจริงผมเห็น map นี้มาได้สักพักแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่คิดที่จะเล่น เพราะผมคิดว่ามันอาจจะเหมือน map โซดาที่เราเคยเล่นไปก่อนนู้น เมื่อนานมาแล้วนะครับ <laughs> นานเกิน แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนความคิดไปเลยนะครับเพราะว่า นี่เลยครับคุณผู้ชม คนเล่น 17,000 <laughs> จะเยอะไปไหนครับเนี่ย อ่ะโอเคผมว่าแมปนี้มันจะต้องมีอะไรแน่นอนนะครับแต่ก่อนอื่นผมขอมาดูตรงนี้ก่อนนะครับนี่ ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ หลักๆแล้วมันน่าจะมีแค่3อย่างนี้นะครับคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูในแมปกันนะครับว่าจะมีให้ซื้อเยอะกว่านี้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย นี่ไงคุณผู้ชม คือเปิดหน้า store มานี่ก็เสียยับกันแล้วนะครับ <laughs> แต่ผมว่าแบบนี้ทำสัตว์เลี้ยงออกมาได้ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับคือ ชอบเลยผมชอบเลย <laughs> อ่ะส่วน game pass ก็น่าจะเหมือนหน้าเว็บนะครับ แล้วก็มีบูธตรงนี้ครับ บูธก็จะมีคูณ3 coin คูณ3 candy นะครับแล้วก็ auto click ซึ่ง auto click เนี่ย น่าสนใจนะครับแต่ว่า ยังก่อนครับ <laughs> ตรงนี้ก็จะมี coin แล้วก็ candy ตามปกตินะครับ ไปเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแบบนี้เขาเล่นยังไง เหมือนว่า เราจะต้องชักนะครับ <laughs> คือชักขวด อย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็ พอชักเสร็จแล้วก็ต้องไปขาย ผมว่าใช้คำนี้มันแหม่งๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอเคไปขายไหนได้มา25เหรียญนะครับ คุณผู้ชมครับผมขอเปลี่ยนจากคำว่าชักเป็นการเขย่าแทนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยว ตรงนี้มันคืออะไรครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ เหมือนถ้าผมมาอยู่ตรงป้อมปราการตรงนี้จะได้ candy บวกทีละ25นะครับ ใช้ได้อยู่แต่ถ้าแบบนี้คือเรา PVP กันได้นะครับเดี๋ยว เหมือนเมื่อกี้จะเป็นการปาขวดไปใส่พี่แกนะครับ เฮ้ยชอบเลย เมื่อกี้ผมกระโดดแบบ เชดเด้ <laughs> เพิ่งสังเกตนะครับ คือถ้าเรากระโดดเนี่ย นี่เพราะความซ่าทำให้เราบินได้นะครับ <laughs> เพราะความซ่าเป็นเหตุคุณผู้ชม อ่ะอันนี้เหมือนจะเป็นรสชาตินะครับรสชาติบวกทีละ2อันนี้เป็นเลมอนนะครับโอเค25เหรียญจัดไป แล้วก็ขอนี้ด้วยนะครับน่าจะเป็นขวด โอเคบวก100นะครับ ใช้ได้อยู่มา โอเค คราวนี้น่าจะเขย่าได้นานอยู่นะครับ เดี๋ยว ผมอยากจะลองปาขวดอีกสักครั้งนะครับคุณผู้ชม มีใครให้ผมปาใส่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับมาขอปาใส่หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่นะอย่า แตกคู่นะครับ <laughs> ให้ตายสิแหมอุตส่าห์จะได้อยู่แล้วคุณผู้ชม ฮ่า แหมโทษทีนะครับพอดีว่าโซดามันซ่า <laughs> ตรงนี้มีให้อัปเกรดเหมือนว่าจะเป็นกระโดดคูณ2นะครับ แล้วก็ อันนี้คือ glider เครื่องร่อนเหรอ ใช้ได้นะครับน่าสนใจ เหมือนจะเป็นเครื่องร่อนที่ใช้ความซ่าของโซดาแทนนะครับ <laughs> เหมือนว่าจะต้องจ่าย 50,000 เหรียญนะครับโอเคปิดไปก่อนนะครับ หลังจากที่ผมเล่นไปสักพักนะครับคุณผู้ชมเอาตรงๆเลย แบบนี้มันค่อนข้างจะช้าอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราอย่าเสียเวลากันอยู่เลยนะครับตรงนี้คือ เหมือนว่าจะเป็นกล่อง candy นะครับได้มา500 มา <laughs> เดี๋ยวผมขอเข้า safe zone แล้วก็ไปซื้อ game pass ก่อนละกันนะครับ มาอย่างแรกผมขอไม่เลยครับซื้อ Infinity Bottle 800 Robux นะครับ พร้อมไหมคุณผู้ชม ถ้าพร้อมแล้วก็ จัดไปนะครับ800 แล้วก็คูณ2 double coin นะครับจัดไปสิครับรออะไร อันนี้ก็คูณ2 candy เหมือนว่าจะมีแค่นี้นะครับหลักๆ ส่วนอันหลังๆก็เป็นพวก ช่องเก็บของนะครับแล้วก็ต่างๆนานา คือมันไม่ค่อยจำเป็นนะครับถ้างั้น ในเลย <laughs> Phantom 249 Robux นะครับสำหรับผีตัวนี้ <laughs> จัดไปนะครับแล้วก็ตัวนี้นี่คือพิกาจูเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจัดไว้ก่อน500 Robux ว่ะ ส่วนตัวนี้ 2,100 นะครับ ไม่แน่ใจว่าตังพอหรือเปล่า ขอลองดูหน่อย พอซะด้วยนะครับ หมดแล้วมั้งคุณผู้ชม ส่วนตรงนี้เป็นบูธนะครับเอาไว้ก่อนคุณผู้ชม อันนี้เป็นคอย ผมอยากได้อีกสัก 50,000 เหรียญนะครับ เหมือนจะไม่พอแล้วนะครับ Robux ผม <laughs> โธ่ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวขอทดสอบดูหน่อยนี่ infinity มาแล้วนะครับ แต่เพชรยังไม่มา ขอใช้ก่อน ใช้ได้3ตัวปะ พอดีเป๊ะนะครับพอดีเป๊ะนี่อย่างเท่ เดี๋ยว อ๋อลืมไปนะครับว่าอีกตัวนึงมันคือผี <laughs> คือ ไม่มีนะครับ อ่ะโอเค แป๊บเดียวความซ่าของเรานี่100,000นะครับ ถามจริง <laughs> คือขายได้28ล้านโอ้โหเอาจริงดิ มา จ่ายรัวๆไปเลยครับสำหรับรสชาติคุณผู้ชม เดี๋ยวเบคอนก็มานะครับ โซดารสเบคอนมันมีที่ไหนคุณผู้ชม รสไข่ก็มี <laughs> ขนมปังก็มา ไป นี่28ล้านนี่ยังไม่ลดเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> คือโหดจริง ไป ซื้อไปนะครับจนกว่าเหรียญจะหมด หมดนะครับหมดกันคุณผู้ชม <laughs> คือซื้อจนหมด คือเราจะต้องไปเกาะอื่นนะครับถึงจะซื้อใหม่ได้ แต่คือเอาตรงๆเลย22ล้านเนี่ยผมสามารถเปลี่ยนแรงได้นะครับแต่ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะหายไปหมดหรือเปล่า ขอลองดูนะครับ มา นั่นไงทุกอย่างหายจริงๆด้วย โอเคไม่เป็นไรนะครับแต่ ยังบวกเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่
2,000 years later.
แค่นี้ก่อนละกันนะครับแรงคุณผู้ชม <laughs> อ่ะต่อไปถึงเวลาแล้วครับที่เรา แหมมันน่าจัดการจริงๆตัวนั้น <laughs> เดี๋ยวผมขอมาอัปเกรดนี่ก่อนนะครับ กระโดดคูณ2จัดไป คูณ3นะครับไม่น่าจะใช่ปัญหา <laughs> หมดบอกเลยว่าอัปเกรดหมด ต่อไปก็เป็นเครื่องร่อนนะครับ 50,000 สวย 500,000 5 ล้านนี่ไม่ใช่ปัญหาครับเดี๋ยว ขอลองใช้หน่อย เป็นไง เชดเด้ <laughs> เฮ้ยชอบเลยนะครับแบบนี้ ไป บินขึ้นไปบินขึ้นไป6ชั้นนะครับนี่ ไปถึงไหม ต้องถึงสิคุณผู้ชม yes มันคืออะไรครับตรงนี้นี่เดี๋ยวขอรับเลยตรงนี้สวย เดี๋ยว <laughs> คือเราไม่ต้องวิ่งก็ได้นะครับคือเราถลายไปแบบนี้เลย ให้เจ๋งเจ๋งดี ผมขอจัดการหน่อยได้ป่ะพี่ผมขอจัดการพี่หน่อยได้ป่ะจะไปไหน <laughs> แหมรอดแหละครับต้องตามคุณผู้ชมแบบนี้มันต้องตาม มานี่ จะไปไหน <laughs> แตกไปเถอะพี่ เรียบร้อยนะครับไม่รอด แต่เหมือนว่าตรงนี้จะไม่มีรสชาติให้ซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นขอขึ้นไปจุดต่อไปเลยไป อย่าบอกนะครับว่าข้างบนนี้ก็ไม่มีให้ซื้อเหมือนกัน มีปะมีนะครับ นี่ไงคุณผู้ชมผมขอเปลี่ยนรสชาติหน่อยครับ ต่อไป ได้แล้วนะครับ
5 minutes later.
เหมือนจะตันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม <laughs> อ่ะไม่เป็นไรนะครับและเมื่อกี้นี้ผมก็ได้เปลี่ยนขวดด้วย เพราะว่าขวดเดิมเนี่ยมันยังไงยังไงไม่รู้นะครับมันต้องเปลี่ยนหน่อยคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปเกาะใหม่แล้วกันนะครับจะได้อัปเกรดเพิ่มไปกันเลย วู้ฮู้ เชดเด้แบบนี้สวยนะครับคุณผู้ชมใช้ได้ว่ะ คือ แบบดีนะครับแบบดีเลย <laughs> ไปเดี๋ยวผมขอมาอัปเกรดก่อนนะครับแล้วก็จะไปเกาะสุดท้ายกัน สุดท้ายแล้วนะครับลองจอดได้คุณผู้ชมเดี๋ยวมีคนด้วยมีคนด้วย <laughs> สักตั้งก่อนนะพี่ ขอสักตั้งหน่อยมา จะไปไหนขอปลาใส่อุ้ยเดี๋ยว ไม่ธรรมดานะครับเมื่อกี้นี้ไม่ธรรมดากันเลย <laughs> แต่ละคนนี่แรงโหดๆทั้งนั้น เอาเป็นว่าก่อนจากนะครับผมขอมาเล่นงานคนแถวนี้หน่อยละกัน มีป่ะ นั่นไงคุณผู้ชมแหมบินรอตั้งนานกว่าจะออกมานะครับ จะไปไหนพี่ขอปลาใส่หน่อย ไม่น่ารอดนะครับไม่น่ารอด <laughs> แตกนะครับ รอตั้งนานกว่าจะมีใครออกมา อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า แถมให้นะครับศพนี้แถมให้ <laughs> ทำอะไรจะเล่นผมเหรอโธ่ ลาก่อนพี่